สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ สามารถที่จะรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าพลังงานในคลิปนี้นะคะ ตรงกับตัวคุณก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ ดวงความรักของชาวธาตุน้ำจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ มาดูกันนะ พลังงานนะคะของชาวธาตุน้ำนะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ ไพ่ขึ้นพลังงาน สิบ ไม้เท้านะคะ ขึ้นมานะ มีพลังงานนะคะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ พลังงาน The Devil ค่ะ The High Priestess นะ มีอะไรจ๊ะ แล้วก็แปดถ้วยนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ พลังงานของคุณเองนะ อาจจะอยู่ในจุดที่เหมือนการเลือกเดินออกจากสถานการณ์ที่ เอ่อ รู้สึกได้ถึงพลังงานความ toxic ความไม่โอเคอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็มันเหมือนกับเป็นพลังงานของคนที่เราพยายามที่จะ เอ่อ หันหลังให้กับสถานการณ์ปัญหาที่เรารับรู้ได้ว่าแบบแก้ไม่ได้ แก้ได้ยากอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ มนว่าหลายๆคนเลือกที่จะเดินออกจากบางความสัมพันธ์ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าเป็นบางสถานการณ์บางปัญหามันว่าคุณเริ่มที่จะแบบ ในเมื่อแบบหาแนวทางในการแก้ไขแบบมันยากเหลือเกินนะคะ บางปัญหามันก็ถึงเวลาที่เราจะต้องแบบหันหลังให้กับบางปัญหาไปบ้างเนาะ ไม่ใช่แบบว่าเก็บทุกอย่างมาคิดจนเครียดกังวลไปหมดนะคะ ทีนี้เหมือนกับว่าตัวคุณน่ะที่ผ่านมาน่าจะเป็นลักษณะของสถานการณ์ The Bag ได้ด้วย อ่า The Bag มีความเครียด มีความกดดันในชีวิตประจำวัน หรือว่าภาระหน้าที่ภาระงานในช่วงเวลานี้ค่อนข้างเยอะ มีความเครียด มีความคิดมาก วิตกกังวลนะคะ แล้วก็มีในรูปแบบของพลังงานโอกาสของการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่าง อืม รูปแบบที่เป็นพลังงานการเริ่มต้น passion ความรู้สึกนะคะ มนว่าช่วงนี้ไพ่ขึ้นพลังงาน The Devil มันเหมือนกับเป็นในรูปแบบของโอกาสที่มีในเรื่องของความพันผูกนะคะ หรือในรูปแบบของการที่มันมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างด้วยตัวคุณ ชาวธาตุน้ำเองอะ ในช่วงเวลานี้มันว่าคุณก็อาจจะค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ มีแรงดึงดูดนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นภาวะของสถานการณ์ที่มันมีอะไรบางอย่างที่พันผูกคุณอยู่ด้วยนะคะ ในบางพลังงานนะ ช่วงเวลานี้นะคะ มนว่าน่าจะอยู่ในจุดของพลังงานนะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือว่าพลังงานในรูปแบบที่บางสิ่งบางอย่างมันยังไม่ได้เสถียรในความรู้สึกคุณขนาดนั้นที่จะบอกว่าเอ้ยมีความมั่นคงหรือมีความรู้สึกว่า เป็นทิศทางที่ ที่แบบ คุณ คุณคิดไว้แบบแนวทางสุดท้ายเลยจริงๆอะ คือรู้สึกว่าช่วงเวลานี้มันอาจจะมีอะไรที่ บางอย่างชาวธาตุน้ำเองนะคะ ถ้าจะต้องตัดสินใจก็อาจที่จะเลือกทำตามสัญชาตญาณหรือทำความ ความรู้สึกของเราอะเนาะ ทำตามความรู้สึก ความคิดในช่วงเวลานั้นนะคะอะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานเพิ่มเติมในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะของชาวธาตุน้ำนะคะ ช่วงระยะเวลาต่อจากนี้ไพ่ขึ้นพลังงาน Queen of Wands ค่ะ ราชินีถือไม้เท้า มีไพ่ขึ้นไพ่เดทด้วยนะ พลังงานของชาวธาตุน้ำเพิ่มเติม มีสิบถ้วย เจ็ดไม้เท้า เจ็ดดาบนะคะ บอกเลยว่าพลังงานแบบโอ้โห น่าจะได้เจอได้เจอกับบางสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่าเออไม่ ไม่สามารถที่จะแบบ อ่า เหมือนเอาใจลงไปเล่นได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ คือตัวคุณน่ะมีความรับรู้หรือมีความรู้สึกได้ว่า นะคะ สถานการณ์ความรักต่อจากนี้นะคะ คุณก็จะมีความแบบระแวดระวังในการคิดในการตัดสินใจหรือในการทำอะไรมากยิ่งขึ้นนะคะ ลักษณะพลังงานเป็นเหมือนในเรื่องของการพยายามอะไรบางอย่างด้วยนะคะ มีทิศทางของโอกาส อ่า เป็นครอบเป็นครัว เป็นความรักความผูกพันที่คุณอาจจะ planning ไว้ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะมีความสัมพันธ์เนี่ยจะต้องตอบโจทย์ในเรื่องราวของความรักความอบอุ่น การเติมเต็ม การเป็นครอบครัวนะคะ การ rebirth พลังงานที่เป็นในรูปแบบของการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างที่มันจบไปแล้วได้ด้วยนะคะ พลังงานในช่วงเวลานี้มนว่าต่อกันติดด้วยโอกาส passion อะไรต่างๆมากมายเนาะ โอกาสในช่วงนี้น่าจะเป็นโอกาสของการที่คุณอาจจะเริ่ม plan เป้าหมายที่มันค่อนข้างใหญ่และลงมือในการที่จะพยายามไปสู่จุดนั้นนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเห็นว่า อ่า ใช้ความพยายาม มีความแบบเหนื่อยยากเหมือนกัน มีความแบบ เพราะว่าเราอาจจะ plan บางสิ่งบางอย่างที่เป็นแผนการที่แบบค่อนข้างใหญ่สำหรับตัวเราเหมือนกันนะคะ ในความรักความสัมพันธ์เนี่ยมนว่าคุณคาดหวังในเรื่องของการเติมเต็มความสุขสมบูรณ์ในชีวิตจริงๆ ไม่ใช่แค่แบบ เป็นในรูปแบบที่เข้ามา อืม แบบฉาบฉวยประมาณนี้นะคะ ลักษณะพลังงานอยาก ending อยากจบกับบางปัญหาด้วยนะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำหลายๆคนนะ พลังงานไพ่เดทขึ้นมานะคะ Seven of Swords เนาะ พลังงานเหมือนกับเป็นในทิศทางที่ รู้สึกได้ว่า มนมีความรู้สึกว่ามันจะเป็นในลักษณะของพลังงานที่เราเองก็มีความระแวดระวัง มีสเต็ปในการระมัดระวังคนที่จะเข้ามาอยู่ในระดับหนึ่งอยู่แล้วอะนะคะ ตัวคุณเหมือนช่วงเวลานี้ถ้าเกิดว่าใครที่จะอยากเข้ามาทำความรู้จักนะคะ หรืออยากที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์ อยากที่จะไปต่อเนี่ย มองว่าชาวธาตุน้ำเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางของการที่แบบ ค่อนข้างที่จะ มีการระมัดระวังตัว อาจจะไม่ได้เปิดเผยเรื่องราวความรู้สึกของตัวเองอย่างเต็มที่ เอ่อ ในช่วงแรกๆที่ มีการเริ่มต้นทำความรู้จักกันอะไรประมาณนี้ได้นะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่า เออ เราผ่านสถานการณ์ เจอคนที่แบบ จริงใจหรือไม่จริงใจมาก็ในระดับหนึ่งเยอะเหมือนกันประมาณนี้ ตัวคุณอาจจะไม่ได้ไว้วางใจใครมากมายขนาดนั้นนะคะ ต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ความทุ่มเท ที่จะแสดงออกให้คุณเห็นจริงๆอะนะ พลังงานนะคะ ในช่วงเวลานี้มนมองว่า อ่า มันเป็นพลังงานที่เหมือนคนที่พร้อมจะจบกับบางปัญหานะคะ แล้วก็พร้อม พร้อมที่จะเดินหน้ากับสิ่งที่มี passion นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานนะคะ ดวงความรักภาพรวมในช่วงครึ่งเดือนหลังพฤษภาคมนะคะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับชาวธาตุน้ำนะ มนต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เป็นแบบคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ อยากให้รับฟังเพื่อความบันเทิงได้เนาะ หรือถ้า ใครจะลองนำไปปรับใช้ก็ได้ ก็คือไม่อยากให้คิดมาก อยากให้รับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะ มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรพลังงานดวงความรักภาพรวมนะคะ ครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมนี้นะจ๊ะ เก้า ไม้เท้า คิงถือไม้เท้า อู้ ไม้เท้ามาเต็มอะ The Fool ค่ะ มีอะไรจ๊ะ ไพ่ขึ้นพลังงาน The Tower นะคะ แล้วก็มีพลังงาน สองไม้เท้านะคะ ขึ้นมาในช่วงเวลานี้ น่าจะอยู่ในจุดของการที่นะคะ มีทิศทางนะคะ การแบบต่อยอดนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าคุณอาจจะได้เจอได้เจอกับใครที่เรารับรู้ได้ถึงพลังงานการเป็น partner นะคะ คนที่คุณอาจจะคาดไม่ถึง คิดไม่ถึงว่าจะเป็นคนคนนี้ก็ได้ หรือมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่เข้ามาแล้วคุณจะค้นพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หรือเป็นเรื่องราวเซอร์ไพรส์กับชีวิตความรักของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังพฤษภาคมนี้ได้นะคะ มันมีเรื่องราวเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นหรือว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่ plan ไว้นะคะ อาจจะมีการ เปลี่ยนแปลงไปมากกว่าที่คิดหรือเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนอะไรประมาณนี้มันมีอะไรที่เราคาดไม่ถึงนะคะ ลักษณะของพลังงานนะ ไพ่ขึ้นมาเหมือนกับว่าโอกาสทางความรักนะคะ พลังงาน partner พลังงาน เอ่อ ต้องใช้คำว่าคู่ชีวิต พลังงานคนที่คุณจะ planning เข้ามาเนี่ย เรารู้สึกว่าตัวคุณมี plan มีแผนในใจมากขึ้น แล้วก็ คนที่กำลังจะเข้ามาน่าจะต่อกันติดกับคุณด้วยเรื่องของ มุมมองนะคะ หรือว่าทัศนคติแนวความคิดในเรื่องราวของการวางแผนชีวิต เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ หรือว่าการวางแผนในอนาคตของเขาทิศทางเป็นยังไง มันน่าจะมีสิ่งที่ ลิงก์กันเชื่อมต่อกับคุณได้ในส่วนตรงนี้นะคะ มันมีความแมทชิ่งกันได้นะ ทีนี้เนี่ยพลังงานนะคะ ครึ่งเดือนหลังจะเป็นยังไง มนมองว่าชาวธาตุน้ำเองอะ ไม่ได้มีความเครียดกดดันเท่าเดิมแล้วนะคะ มันเป็นในรูปแบบของการที่ให้อิสระกับตัวเองมากขึ้นนะคะ แม้ว่าคุณอาจจะ เจอกับสถานการณ์บางอย่างที่เราอาจจะไม่ได้คาดคิด ไม่ได้คาดฝันมาก่อน หรือ ไม่ได้แพลนมาก่อนอะว่าเราจะมาเจอมาเจอคนคนนี้ หรือเจอกับสถานการณ์นี้มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนาะ แต่มนว่าตัวคุณค่อนข้างที่จะเป็นอิสระกับตัวเองได้ดีนะคะ หลายคนอ่ะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางนะคะที่เยอะขึ้น หรือว่านะคะมีอิสระในการคิดในการตัดสินใจในการที่ จะทำในสิ่งที่เราชอบ จะทำในสิ่งที่เรารัก หรือว่าเลือกเวเลือกคนรัก เลือกช้อยตัวเลือกที่เข้ามาในแบบของเรา คือไม่ได้ต้องการแบบ ไปยึดติดกับอะไร หรือมีใครที่มาบงการความรู้สึกเรา ทีนี้เนี่ยนอกจากนี้แล้วนะคะ ยังเป็นในลักษณะของพลังงานที่เป็นพลังงานอิสระ เป็นพลังงานที่ ให้ความแบบสบายๆ คือเรารู้สึกว่าอาจจะเป็นแนวทางของความรักความสัมพันธ์ ถ้าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย น่าจะอยู่ในจุดที่แบบไม่ได้ผูกมัดกัน ในเรื่องความรู้สึกหรือ คอมมิตเมนต์ อะไรยังจะอาจจะยังไม่เกิดขึ้น หมายความว่ายังไม่ได้ตกลงปรงใจ หรือมีความรู้สึกว่าเราจะต้องผูกติดยึดติดกับคนคนนี้ คนที่เขาเข้ามาหรืออะไรแบบนี้นะคะ มนว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณได้มีอิสระกับตัวเองในการที่จะทำอะไรในแบบที่ตัวคุณอยากจะทำนะ พลังงานในช่วงนี้นะคะ ได้เจอคนที่มี passion นะคะ มีความพยายาม มีความรู้สึกต่อกันนะคะ มนว่างานอดิเรก ความชอบ ไลฟ์สไตล์ มีหลายอย่างที่น่าจะตอบโจทย์ แล้วมนว่าคนที่เขาจะเข้ามาอาจจะเป็นคนที่ขยันขันแข็งในเรื่องของการงานนะคะ เป็นคนที่ อ่า โฟกัสกับความมั่นคงในชีวิต มีแนวทางของการที่เป็นมุมมองอะ มุมมอง การมอง การส่อง การประเมินดูความสัมพันธ์ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ รูปแบบนี้นะคะ แล้วก็ มองว่าเป็นทิศทางนะคะ ของโอกาส เป็นทิศทางของ เอ่อ พลังงานที่ เรารู้สึกว่าคุณจะ เหมือนได้ใช้เวลาช่วงนี้ อา ในการประเมินดูไปเลยว่า choice ตัวเลือกที่เข้ามาเป็นยังไง ประเมินดูเลยว่าคนที่มีอะไรที่ลิงก์หรือว่าเชื่อมต่อกับคุณเนี่ย คนที่เขาอยากจะเข้ามาเป็น partner หรือคนที่เราจะสานสัมพันธ์ต่อไปเนี่ยเป็นยังไง มันมีเรื่องของการมอง การส่อง การอัปเดต เอ่อ เรื่องราวข่าวสารซึ่งกันและกันนะคะ คือเรารู้สึกว่าคุณอาจจะส่องเขาดูพฤติกรรมดูอะไรหลายอย่าง ทั้งช่องทาง Social Media ถูกใจไหม ตอบโจทย์ไหม แล้วในชีวิตจริงเป็นยังไงนะคะ หรือว่าสิ่งที่เขา take action ปฏิบัติต่อคุณเป็นยังไง ปฏิบัติต่อคนรอบข้างคุณเป็นยังไง แล้วสถานการณ์สภาวะแวดล้อมล่ะที่มีต่อเขานะคะ response ของเขา response ของคนรอบข้างเป็นยังไง คือเหมือนคุณดูหมด แล้วก็เก็บรายละเอียดอยู่ในช่วงเวลานี้ แต่แบบว่าเป็นการที่ทำไปโดยไม่ได้เครียดหรือว่า อ่า มีความกดดันอะไรในรูปแบบของความรู้สึกแบบนั้นนะคะ อืม พลังงานในช่วงเวลานี้อะเนาะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ ดวงความรักของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังพฤษภาคมนี้ เป็นอย่างไรอีกคะ ไปดูซิ ครึ่งเดือนหลังพฤษภาคม ดวงความรักของคุณเป็นอย่างไรคะ ไพ่ขึ้นหนึ่งดาบนะคะ มีพลังงาน The Hermit ค่ะ พลังงานหกไม้เท้านะคะ แปดเหรียญ แล้วก็มีพลังงาน Knight of Coins นะคะ อัศวินถือเหรียญนะ ช่วงเวลานี้มนว่าน่าจะอยู่ในจุดของการที่มีการ support เนาะ ซึ่งกันและกันความรู้สึกนะคะ อ่า หรือว่าถ้าคุณมีเป้าหมาย มีแนวทางนะคะ ในการคิดในการปฏิบัติยังไงเนี่ย มันมีโอกาสของการที่แบบว่าจะได้มีการ support ซึ่งกันและกัน คุณจะได้รับการ support จากเขาคนนั้นด้วยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีจุดที่คุณเริ่มจะโฟกัสได้แล้วว่า โอเค เราต้องการอะไรในความสัมพันธ์นะคะ คุณมีเวลาให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้นด้วยนะในช่วงเวลานี้นะคะ ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ใส่ใจหรือว่าปิดโอกาสกับ choice ตัวเลือกต่างๆนะคะ แต่มองว่าชาวธาตุน้ำเนี่ย ครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะคะ คุณจะแบบว่าให้เวลากับตัวเองในการได้เรียนรู้ในการได้ใช้เวลาในการทำกิจกรรม ทำสิ่งต่างๆที่เป็นความชอบ เป็นงานอดิเรก หรือเป็นสิ่งที่คุณให้ความสนใจ เป็นจุดโฟกัสนะคะ เป็นกิจกรรมที่คุณทำแล้วคุณมีความสุขอะไรแบบนี้นะ ได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ได้คุยกับตัวเอง ได้มีแบบโลกส่วนตัวของตัวเองด้วย แต่ในขณะเดียวกันมันว่าคุณเปิดใจในการที่จะเรียนรู้และไปต่อกับใครบางคนด้วยนะคะ ถ้าเขาเข้ามาแล้วให้การ support คุณในแนวทางในทิศทางที่แบบตอบโจทย์ตัวคุณนะคะ แล้วทำให้คุณรู้สึกได้ถึงพลังงานความชัดเจน แล้วค่อยๆพัฒนาไปแบบไม่อึดอัด แล้วมันมีพลังงานการแบบได้ไปต่ออะ คุณเห็นถึงความพยายามของเขานะคะ แล้วมันมีทิศทางในการที่แบบว่าเอ้ยไปต่อในทิศทางที่ดีหรือเป้าหมายชีวิตนะคะ ที่คนคนนี้เขา planning ไว้ความสำเร็จเป้าหมายที่วางไว้ ถ้าต่อกันติดกับคุณนะ มันบอกเลยว่าไปแบบ ยาวๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนคนนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างพลังงานเพิ่มเติมนะคะ พลังงานเพิ่มเติมในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะคะ เราจะดูหน่อยว่าลักษณะนะคะของคนที่เขาจะเข้ามาเนี่ยจะเป็นยังไงเอ่ย คนที่จะเข้ามาหาชาวธาตุน้ำนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เป็นอย่างไรเอ่ย ไพ่ขึ้นพลังงาน The Magician นะคะ มีไพ่สิบดาบนะคะ เก้าไม้เท้าค่ะ มีพลังงานสามถ้วยนะคะ แล้วก็มีพลังงาน The World นะคะ ภาพรวมขึ้นมาเป็นบรรยากาศของโอกาสทางความรักที่แบบว่าเรารู้สึกว่าคนคนนี้ลักษณะนะ เขาก็มองก็ส่องคุณมานานแล้วล่ะค่ะ ไพ่ขึ้นพลังงานเก้าไม้เท้านะคะ น่าจะคอยอัปเดตนะคะ ถ้านอกจากคุณส่องเขาก็เขาก็ส่องคุณเนี่ยนะ เรารู้สึกว่าเป็นการส่องกันไปกันมาก็ได้ คือเรารู้สึกว่ามันเป็นการอัปเดตเรื่องราวข่าวสารคอยดูคุณผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ คุณอาจจะเห็นว่ามีคนที่เขาคอยมาดูสตอรี่คุณนะคะ หรือว่ากดไลค์ใน Facebook ไอ จี หรือช่องทางต่างๆ ที่คุณมีการอัปเดตเรื่องราวนะคะ คุณจะรับรู้ได้เลยว่า เอ้ย เหมือน ถ้าได้พูดได้คุยกับคนคนนี้นะ เขาจะมีข้อมูล ของคุณอยู่ในระดับหนึ่งแล้ว ไม่ใช่แบบโล่งๆเลยนะ ไม่ใช่ไม่มีเลย มนบอกเลยว่าเขาดูอยู่เรื่อยๆ คุณสำเร็จในเรื่องอะไร หรือคุณแชร์ริ่งเรื่องอะไรมา ก็เป็นทิศทางที่เก็บ แล้วมาเป็นข้อมูลในทุกวันนี้ที่กำลังจะเดินหน้าเข้ามานะคะ พลังงานเหมือนกับคนที่เคยผ่านในเรื่องราวของความเสียใจ ความหนักหน่วงในความสัมพันธ์ หรืออยากจะ ending กับบางปัญหา อ่า ในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะ ตัวเขาเองน่ะ มนว่าเขาเป็นคนที่เป็นคนเก่ง เป็นคนที่ปรับตัวได้ดีกับอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ แล้วก็มีพลังงานของการตั้งเป้าหมาย planning ในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก ความสัมพันธ์ เรื่องราวของชีวิตส่วนตัว เป็นคนที่มีเป้าหมายกับชีวิตในหลาย ๆ ด้านเลย หลากหลายนะคะ แล้วก็อยากที่จะ success อยากที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างที่ตั้งใจ พลังงานมันเป็นในรูปแบบของโอกาสนะคะ การที่แบบว่ามีความสัมพันธ์ในรูปแบบที่อาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อน หรือว่าคุณอาจจะได้เจอได้เจอเขานะคะ ผ่านการแนะนำจากเพื่อนนะคะ หรือว่าเป็นทิศทางของโอกาสนะคะ ที่แบบว่ามีการเชื่อมต่อมาถึงกันและกันเนาะ อ่า ถามว่าแบบว่าเป็นการที่รู้จักกันผ่านงานเลี้ยงสังสรรค์นะคะ งานสังคมนะคะ อ่า การที่คุณออกไปเจอ community ใหม่ๆ ทำกิจกรรมใหม่ๆ มีแบบ activity อะไรก็อาจจะทำให้ได้เจอได้เจอกับคนคนนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ คนคนนี้เขาแอบมีอะไรบางอย่างที่เหมือนกับสิ่งที่คุณ manifestation เข้ามาด้วยเหมือนกันนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ความรู้สึกของเขาเนี่ยที่มีต่อชาวธาตุน้ำเนี่ยทำไมเขาถึงตัดสินใจในการที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะ เป็นอย่างไรเอ่ย อุ้ยมีไพ่ The Hangman ทำไม The Hermit เหรอ คุณดูนิ่งๆไปเหรอ อืม หรือว่าอัปเดตอะไรน้อยลงคะ King of Cups นะคะ King of Swords นะคะ น่าจะมีความชัดเจนในความรู้สึกของตัวเองแล้วนะคะ หรือว่าตัวเขาสถานการณ์ของตัวเขา เขาเลือกที่จะเดินหันหลังให้กับบางปัญหาแล้วก็คิดได้แล้ว ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้เขามีใครนะคะ หรือว่า มันเหมือนกับการที่เขาไม่เข้ามาทำความรู้จักคุณสักทีอะไรแบบเนี้ย คือตอนนี้เขาน่าจะเดินหันหลังให้กับความสัมพันธ์นั้นแล้ว หรือว่าเป็นอะไรที่จบไปแล้วประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นพลังงานที่เรารู้สึกว่า เขาอาจจะเห็นว่าคุณกับเขาอาจจะไม่ได้มีปฏิกิริยาโต้ตอบอะไรกันดูนิ่งๆ ช่วงนี้คุณอาจจะอัปเดตอะไรน้อยไหม หรือว่ามีช่วงเวลาส่วนตัวมีงานอดิเรกของตัวเอง อ่า คุณอาจจะโฟกัสที่ตัวเองเยอะขึ้น เขาอยากจะมาทำตัวแบบให้ปรากฏขึ้นในสายตาของคุณด้วยนะคะ ลักษณะพลังงานเป็นในรูปแบบของ โอกาสทางความรักที่แบบ รับรู้ได้ถึงการเอาใจใส่นะคะ การ take care แล้วก็การที่มีมุมมองของพลังงานในรูปแบบ King of Cups เนี่ยรู้สึกว่าการเอาใจเขามาใส่ใจเราอะ เขา เขาเริ่มเป็นห่วงความรู้สึกของคุณ เหมือน เหมือนว่าคิดวนเรื่องคุณด้วยนะคะ คือคิดถึงคุณนั่นแหละ แล้วก็มันเป็นลักษณะอะไรที่แบบ อุ๊ย ความรู้สึกมันชัดแล้วว่าอยากจะเรียนรู้ อยากที่จะศึกษา อยากที่จะเข้ามา ทำความรู้จักกับคนคนนี้จริงๆนะคะ ประมาณนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรอีกนะคะ พลังงานเพิ่มเติมในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะคะ ขอดูหน่อยว่าถ้าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย ทิศทางหรือว่า outcome ในความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรจ๊ะ ไพ่ขึ้นพลังงานหรือ Chariot นะคะ หกเหรียญเนาะ มีการ sharing เรื่องราวต่างๆ อู้หู หนึ่งเหรียญ ราชินีถือไม้เท้า The Strength นะคะ น่าจะได้มีการแบบว่าหยิบยื่นข้อเสนออะไรบางอย่าง หรือว่าโอกาสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ให้แก่กันและกันด้วยหรือเปล่ายังไงจ๊ะ คือมีความเป็นไปได้ว่านะคะ มีทิศทางของโอกาสนะคะ การต่อยอดในความมั่นคงได้คุณกับเขาน่าจะคุยกันด้วยวุฒิภาวะ มีเหตุผล มีทิศทางของแบบคนโตๆที่มาคุยกันแล้วอะ มีเหตุมีผลนะคะ แล้วก็ มองว่า ข้อเสนออะไรที่เขาหยิบยื่นมาคุณก็เออ sharing ซึ่งกันและกัน อาจจะเป็นทิศทางต่างๆที่เรารู้สึกว่าเอองั้นก็ลุยนะ ลุยกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้ แบบคุยก็ได้ แล้วก็ ก็มองว่ามี passion อยู่เหมือนกันนะคะ คือทิศทางเนี้ยมันอาจจะยังไม่ได้อยู่ในจุดที่แบบ อู้ ลงเอยคบกันเลยภายในครึ่งเดือนอะไรแบบนี้ไม่ใช่ แต่มองว่าเป็นทิศทางของการที่จะได้เริ่มต้นมี passion นะคะ แล้วก็เริ่มที่จะเปิดเผยความรู้สึกหรือมีการ sharing เรื่องราวอัปเดตอะไรระหว่างกันและกันนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าช่วงเวลาต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร ทิศทาง outcome แล้วก็คำแนะนำจากไพ่นะคะ เราอาจจะอ่านไปเป็นพลังงานรวมๆนะ มาดูซิว่าไพ่เขาอยากที่จะบอกอะไรนะคะ กับชาวธาตุน้ำบ้างเอ่ยในช่วงครึ่งเดือนหลังพฤษภาคมนี้ ขึ้นสิบถ้วยนะจ๊ะ มีขึ้น The Wheel Fortune ค่ะ มีพลังงานหนึ่งถ้วยนะคะ มีพลังงานสิบดาบค่ะ มีอะไรจ๊ะ แล้วก็ The Empress นะคะ ช่วงเวลานี้มนว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาของการที่ เอ่อ มีโอกาส อืม มีโอกาสในเรื่องราวของความสุข มีโอกาสในเรื่องราวของความรัก ที่จะเข้ามาแล้วมันเป็นจังหวะของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างจริงๆนะคะ มนว่าจังหวะในช่วงเวลานี้อะ คือมนต้องบอกเลย ถ้าใครอยาก ending อยากจบกับปัญหาสถานการณ์ที่คาราคาซังหนักหน่วงความรู้สึกช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมาก ชาวธาตุน้ำคะ คุณกำลังจะได้รับโอกาสที่หยิบยื่นมานะคะ คำแนะนำเลยนะ ช่วงเวลานี้เตรียมตัวให้พร้อมรับสำหรับการเปลี่ยนแปลง การฮีลจิตฮีลใจนะคะ เราต้องก้าวออกมาแล้วจากสถานการณ์ที่มันติดค้างในความรู้สึกต้องปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระมากขึ้นเพื่อพร้อมรับโอกาสใหม่ๆนะคะ โอกาสที่ใช่ด้วยที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะ ตอบโจทย์ความสุขสมบูรณ์ในชีวิตคนที่มีความพร้อมที่จะไปพร้อมกับคุณ ไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมาใน timing เวลาที่เหมาะสมด้วยนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ความสุขด้วยนะ สิบถ้วยเนี่ย ความเป็นครอบครัวนะคะ หรือว่าความสุขที่แบบใจฟูอะไรแบบนี้ได้เลยนะ พลังงานดีต่อใจสุดๆนะจ๊ะ ก็อยากให้ช่วงนี้พลังงานคุณเนี่ยเคลียร์ มีการ recovery สิ่งต่างๆที่มันไม่ดีหรือติดค้างในใจออกไปด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมคำแนะนำจากไพ่นะคะ ชาวธาตุน้ำหน่อยค่ะ ไพ่ขึ้น King of Wands นะคะ ราชินีถือ ราชาถือไม้เท้านะคะ หกไม้เท้า อืม เก้าเหรียญ The Strength นะคะ มีอะไรจ๊ะ สามไม้เท้านะคะ เป็นจังหวะ เป็นช่วงเวลาของการรอคอยสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจังหวะเวลาที่เหมาะสมของคุณกำลังมาแล้วนะ มนรู้สึกว่าช่วงเวลานี้คุณจะต้องแฮปปี้นะคะ ที่ตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ต้องแบบไปยึดติดอะไรกับใครมาก คือเรารู้สึกว่า เก้าเหรียญเนี่ยเป็นพลังงาน Independent คือพึ่งพาตัวเองได้แบบอย่างเต็มที่ เป็นคนแข็งแกร่ง เป็นคนเก่งด้วยนะคะ The Strength ขึ้นมา ทำตัวเองให้มีความพร้อม แล้วก็เก่ง Shining ในศักยภาพของตัวเองได้อย่างเต็มที่เลย มันว่าช่วงเวลานี้เดี๋ยวจะถึงจังหวะของคุณแล้ว มันช่วงเวลาของการรอคอยอีกนิดเดียวนะคะ พลังงานกำลังที่จะได้มีโอกาสของการ success พลังงานการ success ขึ้นมา พลังงานการไปต่อขึ้นมานะคะ พิจารณาดูโอกาสทางเลือกไหนที่เรารู้สึกได้ถึง passion หรือเป็นสิ่งที่เรารอคอยจริงๆนะคะ โอเค ไปดูกันซิว่าจะมีลัคนาราศีอะไรเนาะที่เขากำลังจะเข้ามานะคะ หาชาวธาตุน้ำกันบ้างไปดูซิ มีลัคนาราศีอะไร ชาวสิงห์ ชาวธนู ชาวเมษ อู้ เมษซ้ำ แล้วก็ชาวสิงห์เหรอ สิงห์ซ้ำมาทุกคน ชาวราศีกุม ชาวธาตุไฟมาหมดเลยนะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ อยากให้รับไปแต่พลังงานดีๆนะคะ เป็นดวงภาพรวมไม่ต้องเก็บไปคิดมากนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ